สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเขาย้อยนิวส์ประจำวันศุกร์ที่ 7 พฤษภาคม 2564 กับวันนี้พบกับผมนายพิทยาศรีหอมนะครับวันนี้รายการของเรามีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับนำมาเสนอให้กับพี่น้องชาวเขาย้อยของเราได้รับทราบกัน โดยพี่น้องประชาชนท่านใดนะครับที่ทรัพย์สินหรือบ้านเรือนได้รับความเสียหายจากพายุฝนเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นสามารถแจ้งข้อมูลได้ที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลเขาย้อยที่เบอร์ 032562061 หรือหัวหน้างานป้องกันนะครับและบรรเทาสาธารณภัยโดยโทร 0953643704 โดยตั้งแต่เมื่อวานนี้เทศบาลตำบลเขาย้อยนะครับโดยนางอรอนงค์สิริชัยนายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อยพร้อมทั้งจ่าสิบเอกสุทันแหล่งล่าและหัวหน้าส่วนราชการลงพื้นที่ตรวจสอบของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากเหตุพายุฝนเพื่อรวบรวมข้อมูลในการพิจารณาให้ความช่วยเหลือนะครับและเยียวยาพี่น้องประชาชนซึ่งหลังจากนี้จะเร่งนำข้อมูลทั้งหมดเข้าที่ประชุมคณะกรรมการการช่วยเหลือประชาชนของเทศบาลตำบลเขาย้อยนะครับโดยมีนายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อยเข้าเป็นประธานนะฮะเพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือและเยียวยาให้แก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วนนะครับ หากพี่น้องประชาชนท่านใดที่ยังไม่ได้แจ้งข้อมูลความเสียหายนะครับสามารถแจ้งข้อมูลได้ที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลเขาย้อย ที่เบอร์ 032562061 หรือหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโทร 0953643704 นะฮะมาต่อกันที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกที่ 3 นี้นะฮะวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศเพิ่มถึง 2,044 รายนะครับส่งผลให้ยอดผู้ป่วยสะสมทั้งประเทศอยู่ที่ 49,992 รายนะครับเสียชีวิตเพิ่ม 27 ราย ซึ่งล่าสุดคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบนะครับมาตรการการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบหลายมาตรการทั้งการช่วยเหลือ การแบ่งเบาภาระค่าน้ำค่าไฟ รวมทั้งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการเราชนะโครงการคนละครึ่งโครงการม.33 เรารักกันและโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับส่วนในพื้นที่อำเภอเขาย้อยของเรานั้นเมื่อวานนี้นางวิพรแววศรีผ่อง นายอำเภอเขาย้อย ปลัดอำเภอร่วมกับนายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อยร่วมคาราวานอำเภอปันสุขเคลื่อนที่นะฮะโดยผ่านในคาราวานมีข้าวสารอาหารแห้งและอาหารสดแจกจ่ายให้แก่พี่น้องประชาชนพื้นที่เสี่ยง ที่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับในเขตอำเภอเขาย้อยฟรี เพื่อเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนนะครับพร้อมทั้งส่งมอบกำลังใจ เพื่อให้เราทุกคนสามารถผ่านพ้นสถานการณ์อันเลวร้ายนี้ไปได้ด้วยกัน นะฮะ ขณะที่การเปิดตลาดสดนะครับเทศบาลในวันพรุ่งนี้นั้นขอความร่วมมือผู้ค้า ขออภัยนะฮะขอความร่วมมือให้ผู้ค้าและพี่น้อง ประชาชนที่จะเข้ามาจับจ่ายซื้อของปฏิบัติตนตามมาตรการการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดโดยการสวมหน้ากากอนามัยหรือ ด้วยการสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สแกนไทยชนะก่อนเข้ารับบริการนะฮะและเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการต่างๆนะฮะ เป็นไปตามประกาศของจังหวัดเพชรบุรีขอย้ำให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับทราบว่าทางตลาดนะครับจำเป็นต้องจำกัดทางเข้าออกให้เหลือเพียงทางเดียวคือประตู2ด้านทางทิศเหนือติดกับป้อมตำรวจนะครับส่วนการทำความสะอาดพื้นที่นั้นวันนี้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่ ทำความสะอาดพื้นที่ภายในตลาดจากนั้นเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะฮะทั่วบริเวณตลาดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้ามาใช้บริการในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ครับ ส่วนการควบคุมและดูแลพื้นที่บ่อขยะของเทศบาลนั้นเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมร่วมกับเจ้าหน้าที่กองช่างลงพื้นที่ปรับเกลี่ยพื้นที่ภายในบ่อขยะเพื่อรองรับปริมาณขยะในแต่ละวันที่จัดเก็บในพื้นที่เขตเทศบาลนอกจากนี้งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ฉีดน้ำยา EM ทั่วบริเวณบ่อขยะเพื่อเร่งการย่อยสลายของขยะและป้องกันการส่งกลิ่นรบกวนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงครับก่อนจากกันวันนี้นะครับขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านหมั่นล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างทางสังคมที่สำคัญนะครับงดหรือหลีกเลี่ยงการเดินทางออกไปยังพื้นที่ที่มีผู้คนแออัดเพื่อลดความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อนะฮะและหากพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการแจ้งเหตุหรือได้รับความเดือดร้อนสามารถแจ้งได้ที่เบอร์ 032 562 061 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ครับขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในช่วงวันหยุดยาวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ